นี่เป็นรุ่นสมัยก่อน Gview ผลิตให้เลเซอร์คอมพิวเตอร์นะครับทีนี้ เรามาดูหน่อยสิ10 ปีที่ผ่านมาแล้วครับนอกจากไม่เป็นสนิม เรามาทดสอบ ความแข็งแรงเป็นยังไงบ้างขึ้นเลยใครหนักสุด ใครหนักสุดขึ้นเลย
หนักสุดแล้วมั้ย
โอ้ย ไม่ได้คนไม่ค่อยหนักเอาคนที่หนักกว่านี้ โอ้โห คนเดียวไม่พอเอาสองคน สองคนเลย200 กิโลอ้าวเพิ่มอีก3 คน มีอีก อ๋อดูสิ Gentex Gview โอ้3 คนได้ไหมเมื่อสักครู่นี้ เพิ่ม4 คน ไม่มีที่เหลือแล้วใช่ไหม โอเค